เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของ EPTQ ครับตื่นเต้นมากจริงวันนี้ แฟนๆ ก็มารอกันเยอะแยะมากมาย ก็ดีใจมากครับที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานของเราในวันนี้นะครับ ทักทายกันด้วยนะทุกท่านที่อยู่เอสติมาจำกัด คุณชมพงศ์วีสิริพิสารขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านบนเวทีด้วย
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับ
ก็ทางผมแล้วก็คุณจิรวิทย์นะฮะก็มีความภาคภูมิใจนะฮะตรงวันนี้ ที่ทางคลินิกคุณหมอแล้วก็ partner ที่เราได้ร่วมเดินทางกันมานะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ EPTQ โดยบริษัทเอสติมา งานในวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าทางบริษัทมีความมุ่งมั่นนะฮะที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับพร้อมกับ
ซึ่งแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจของเราในการที่จะสร้างแบรนด์
การตลาด
EPTQ ที่เป็นฟิลเลอร์ระดับโลกนะครับ ให้เป็นแบรนด์ที่แข็งแรงนะครับ ผ่านการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องของเรา และก็การนำเสนอแบรนด์พรีเซนเตอร์ คนใหม่ของเราด้วย
ให้กับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของ EPTQ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจนเย่
Reflect you ชัดเจนชัดเจนในแบบฉัน Reflect you ชัดเจ นชัดเจนในแบบฉัน Rock this day แบบ just so fine We gonna make it cool and night Reflect you ชัดเจนชัดเจนในแบบฉัน Reflect you ชัดเจนชัดเจนในแบบฉัน Reflect you ชัดเจนชัดเจนในแบบฉัน Rock this day แบบ just so fine We gonna make it cool and night Reflect you ชัดเจนชัดเจนในแบบฉัน
ขอเสียงกับ EPTQ Presenter เจนเย่เมธิกา ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวให้เจนเย่โพสให้พี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพกันสักครู่หนึ่งนะครับเรียนเชิญเจนเย่ได้เลยนะครับทุกคนครับขอเสียงดังๆกับเจนเย่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ Let's give it up to Jenya ladies and gentlemen. Wow สวัสดีด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วสวัสดีนะครับเจนเย่ก็วันนี้มีทั้งแฟนๆชาวไทยมา
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แฟนๆโอ้โหวันนี้มามี inter fan ด้วย
Inter fan แล้วก็มีชาวจีนเยอะมากๆเลยค่ะ大家好
ก็ อยากให้เจนเย่ทักทายวันนี้สักกี่สิบภาษาดีวันนี้
ได้ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ เจนเย่ค่ะ大家好叶子瑜 nice to meet you.
น่ารักมากนะครับ ก็ต้องถามความรู้สึกหน่อยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราเปิดแบบ ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากหนูเดินออกมาตกใจเลยค่ะตื่นเต้นตัวสั่นเลยค่ะตอนนี้
ว่า <laughs> กลางห้างเซ็นทรัลเวิลด์แบบนี้เลยนะครับ ก็การเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเจนเย่ EPTQ ความรู้สึกเราวันนี้ เป็นยังไงบ้าง
คือจริงต้องบอกก่อนว่าดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ทาง EPTQ เลือกหนูมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะต้องขอบคุณทางลูกค้าด้วยนะคะที่เชื่อใจหนู แล้วก็คือเป็น product ที่มั่นใจหนูมั่นใจอยู่แล้ว แล้วก็ มีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นตัวแทนของทางแบรนด์ค่ะ
คือต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่เคยได้ลองใช้ฟิลเลอร์ของ EPTQ ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะติดใจกันเป็นอย่างดี ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้เนี่ย ไปลองคุณจะได้สวยแบบนี้ นี่สวยเปล่งปลั่งออร่าแบบนี้ สวยไหมครับ Is she pretty? Is she pretty?
漂亮吗？
<laughs> เออนะครับ ก็ถ้าเกิดเรา
เยอะมาก
ว้าดีใจมากค่ะ ก็เดือนนี้เปิดตัวไปสี่ตัวเลย
แรงมา
ใช่
ก
ค่ะขอบคุณทุกๆตัวที่เอ็นดูแล้วก็เลือกหนูค่ะ
เออ ไปเช็คไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฮ้ย ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเยอะมากนะ
หมายถึงว่าเช็คอะไรนะคะ
เออเช็ค
เช็คเราว่าเออ
เช็ค
ว่ามันเกิดจากอะไรเพราะหลายคนรู้สึกว่า
เออ
อ๋อ
จะเยี่ยมมาอย่างเงี้ย
อาจจะจริงๆก็ต้องบทเรื่องสงครามส่งด่วนซะส่วนใหญ่ค่ะ ก็เพราะว่าเซียวหยูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้เห็น อีกมุมหนึ่งของหนู ซึ่งแบบโตขึ้นแล้วก็ มันจะมีช่วงหนึ่งที่mass mass มากๆ แบบลิปก็โซเอาอะไรก็โซเอาหนูว่าทางแบรนด์ก็เล็งเห็นอะไรบางอย่างที่แบบอุ๊ย เจเนียมาละ ต้องจิ้มชีละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ
เออ
แล้วเจเย่คิดอย่างนั้นมาว่าฉันมารัช
เออ
เอาจริงตอนนี้ยังงงอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น คือหนูก็ยัง งงกับสิ่งที่ได้รับมาค่ะ แล้วก็ดีใจแล้วก็ยัง enjoy อยู่ค่ะ ก็แบบสนุกแล้วก็อยากจะทำมันต่อไปในทุกๆวัน
เดี๋ยวมันมีการปรับ